เราไปดูบรรยากาศในหลายพื้นที่ค่ะ มีการตรวจเยี่ยมจุดตรวจ จุดบริการประชาชนจากการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ค่ะ นายสมชาย หาญภักดีปฏิมา ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ตรวจเยี่ยมจุดตรวจ จุดบริการประชาชนป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2567 ช่วงควบคุมเข้ม 7 วัน 29 ธันวาคม 2566 ถึง 4 มกราคม 2567 ณ จุดตรวจจุดบริการประชาชน ณ สถานีตำรวจเขาพนม อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ตรวจเยี่ยมจุดตรวจจุดบริการประชาชนดูความพร้อมในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจ จากการบูรณาการการทำงานร่วมกันของหน่วยงานในระดับพื้นที่ ที่จะคอยดูแลความปลอดภัยให้บริการและอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ที่เดินทางสัญจรในช่วงเทศกาลปีใหม่ รวมถึงร่วมพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ถึงปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงาน จากนั้นได้มีการมอบกระเช้าของขวัญอำนวยพรปีใหม่ให้แก่ผู้ปฏิบัติงานสร้างขวัญและกำลังใจ ที่เสียสละในช่วงวันหยุดมาให้บริการพี่น้องประชาชน ในขณะเดียวกันในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ นายสมชาย ลีลาน้อยค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็ได้มีการลงพื้นที่บริเวณจุดตรวจจุดบริการประชาชน ตรวจเยี่ยมและกำกับดูแล การปฏิบัติงานของด่านตรวจช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 โดยให้กำลังใจและรับฟังปัญหาอุปสรรคจากการปฏิบัติ เน้นย้ำให้ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็ง บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อสร้างความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน สำหรับในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งจุดตรวจ ร่วมบูรณาการการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2567 รวม 7 วัน ภายใต้กิจกรรมขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ เป้าหมายเพื่อให้ประชาชนเดินทางอย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางถนนให้เหลือน้อยที่สุด ดูแลความปลอดภัยการเดินทางให้ครอบคลุมในทุกมิติค่ะ
ค่ะเราไปต่อกันที่จังหวัดพัทลุงนะคะ นางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะ พร้อมด้วยนายอาชวงศ์สาริพัฒน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพัทลุงนะคะ และคณะออกตรวจติดตามการปฏิบัติงานป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2567 ให้กำลังใจตรวจเยี่ยมจุดตรวจด่านตรวจร่วมป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ของเจ้าหน้าที่นะคะที่ปฏิบัติหน้าที่ณจุดบริการ จุดตรวจ 7 จุด พร้อมกับมอบน้ำดื่มและอาหารแห้งให้กับเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจค่ะ เพื่อให้กำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ ฝากถึงประชาชนค่ะที่เดินทางสัญจรในช่วงเทศกาลปีใหม่ ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ป้องกันและลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ ขณะที่ในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ พันตำรวจโทธีรศักดิ์โพ ศรีมาค่ะ ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 ได้ตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ณที่ตั้งฐานปฏิบัติการในพื้นที่อำเภอเบตงอำเภอธานโต เพื่อให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมกับเน้นย้ำกำชับให้กำลังพลค่ะ เพิ่มความเข้มในการปฏิบัติตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา ไม่ประมาทต่อสถานการณ์ ตรวจสอบแผนป้องกันที่ตั้ง และแผนเผชิญเหตุของหน่วย พร้อมทั้งขอบคุณกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ เข้มแข็ง และอดทนอย่างเต็มความสามารถค่ะ